ช้า ไม่เพราะแล้ว เป็นสัญญาว่าลมหนาวถึงคราวอย่างยืน รอยควันไฟ เป็นสายพุ่มไม้ปลายนา เหลืองถากคลา โค้งรวงรอบเขียว ลมโบกกล่าวคำบอกความยามเตือนเรียกนมนาคืนเรือ รับเขียวไว้เกี่ยวรวงงอ โอ้ หนาวยามนี้น้องนางอายกลับมาแล้ว ส่งเสียงเจือยแจ้วดังแววอ่อนเบามาแต่ไกล ลมหนาวถึงคราวอย่างยืน โอ้ว่าหนาวยามนี้น้องนางเนื้อนิ่ม แก้มเต็มอิ่ม อาบนวลแม่มูลอุ่นโค สองมืออายหัวใจยังปรารถนา ด้วยศรัทธาจากนาลุ่มแม่น้ำมูล ด้วยศรัทธาจากนาเป็นสัญญาว่าลมหนาวถึงคราวอย่างยืน รอยควันไฟ เป็นสายพุ่มไม้ปลายนา เหลืองถากคาโค้งรวงรอบเขียวเขียว ลมโบกกล่าวคำบอกความยามเตือนเรียกหนุ่มนาคืนเรือ รับเขียวไว้เกี่ยวรวงงอ โอ้ว่าหนาวยามนี้น้องนางเนื้อนิ่ม แก้มเต็มอิ่มอาบนวลแม่มูลคุณโค แม่งานน้องหนัก ก็ยังอบอุ่นอ่อนโยนสวยสดไปทั้งตำบล ด้วยแรงแห่งงานบ้านนา
คงจะทราบดีนะครับว่าปัจจุบันอิทธิพลของสื่อนั้นได้เข้ามามีบทบาทกับสังคมเราเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นทั้งสื่อระดับนานาชาติ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงสื่อระดับท้องถิ่นก็มีบทบาทกับสังคมเราอย่างมากทีเดียวแต่ว่าวันนี้เราจะโฟกัสมาคุยกันถึงเรื่องของสื่อท้องถิ่น ว่าสื่อท้องถิ่นจำเป็นที่ต้องปรับตัว ในช่วงยุคเปลี่ยนผ่านเพื่อที่จะเข้าไปสู่ความเป็นดิจิตอลเต็มตัวอย่างไร และก็รวมไปถึงคนที่ทำสื่อท้องถิ่นเองด้วยว่าจะต้องมีการปรับ
ฉบับไหนที่ มีโรงพิมพ์เป็นของตัวเอง นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบ้างในในในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่มันก็ยังไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ควรนะครับดังนั้นปัญหาหนึ่งนะครับที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับหรือว่าสื่อท้องถิ่นตรงนี้นะครับทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคมากที่สุดคือต้องไปจ้างโรงพิมพ์ทำนะครับและก็โรงพิมพ์แต่ละโรงพิมพ์นี่ค่อนข้างที่จะ มีความ ไม่ ไม่คุ้นเคยไม่สนับสนุนพูดง่ายๆคือไม่สนับสนุนไม่ค่อยที่จะ สนใจในสิ่งสิ่งสิ่งพิมพ์ประเภทนี้นะครับส่วนมากเขาจะทำหนังสือทำแผ่นพับนะครับถ้าหากหนังสือพิมพ์มานี้เขาจะพยายามปฏิเสธเพราะว่ามันยุ่งยากและก็มีขั้นตอนกระบวนการจุกจิกมากนะครับดังนั้นการที่จะ ทำหนังสือพิมพ์นี้นะครับถ้า
มีประสบการณ์อ่ะพูดง่ายๆมีประสบการณ์ สะสมมายาวนานแล้วก็กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันมันมีมานานใช่ไหมหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยเนี่ย ส่วนกลางมันเกิดมาสักเจ็ดแปดสิบปีเก้าสิบปีแล้วเดี๋ยวอาจารย์อังคณาคงให้ประวัติได้แต่ว่าคือ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทักษะมีการส่งทอดการเรียนรู้ต่อมันก็จะมีจารีตมีธรรมเนียมมีจรรยาบรรณมีอะไรคอยกำกับ ซึ่งผมคิดว่าจะให้แฟร์ๆมันไปเปรียบเทียบกับสื่อท้องถิ่นไม่ได้เพราะสื่อท้องถิ่นเนี่ยเพิ่งจะเติบโตขึ้นมาอย่างคือโอเคในหลายๆจังหวัดมันมีมานานแล้วใช่ไหมหรืออย่างอุบลก็มีมานานแล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าน้องน้องยังน้องจากส่วนกลางเยอะเพราะถ้าเกิดพูดถึงสื่อ
อันนี้ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็การที่เห็นภาพอย่างเงี้ยคุยกับพี่ชูวัฒน์อยู่ว่าน่าสนใจคือการที่สื่อท้องถิ่นร่วมกันจับมือและทำงานเป็นเครือข่ายแบบนี้ค่ะ อันนี้แหละคือจุดแข็งที่ที่มันจะนำความเข้มแข็งมาสู่สื่อท้องถิ่นแล้วเรื่องอื่นๆมันจะตามมานะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปว่า ความเหมือนกับความต่างของสื่อท้องถิ่นกับสื่อส่วนกลางเนี่ยมันก็จะมีความเหมือนและความต่างกันอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่จากงานวิจัยแล้วก็จากที่ได้มีประสบการณ์ทำงานร่วมกับสื่อหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยปัจจัยที่อยู่ภายในขององค์กรสื่อนะคะ ปัจจัยภายในองค์กรสื่อเนี่ยหลักๆมันก็จะเป็นอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องการบริหารจัดการนะคะ การบริหารจัดการมันก็จะรวมทั้งทุนนะคะ ทั้งเรื่องของคน ทั้งเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันมามีบทบาทเยอะมากเพราะว่าการทำงานสื่อ
การทำมากที่สุด ใช้นายกรัฐมนตรีถึงแปดเก้าคนมาเป็นในแบบโฆษณาหนังสือพิมพ์รักอุบล แต่จริงๆแล้วหนังสือพิมพ์มันอยู่ได้ตลอด มันอยู่ที่การบริหารการเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์จะต้องรู้จักบริหารหนังสือพิมพ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าเป็นผู้สื่อข่าวเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกการบริหารงานอย่างเช่นเขาไม่มีหนังสือพิมพ์เอง เขาจะไม่รู้เลยว่าการบริหารหนังสือพิมพ์อย่างนี้ทำยังไงให้อยู่ได้คงทนก็คือสปอนเซอร์ การที่คุณมีสปอนเซอร์คุณไม่บริการ ทั้งหลังทั้งหน้าเขาก็ไม่อยู่กับคุณหรอกเขาอยู่อย่างคุณแค่เดือนเดียว แต่หนังสือพิมพ์รักอุบลอยู่ได้ยี่สิบปีโดยไม่มีหนีจากกันเลย
ค่ะ
อย่างเช่นเนวาดาทุกทุกทุกหน่วยนั้นมาดูได้เลยนะ
รายได้ของสื่อสิ่งพิมพ์ ผมเลยมองไปที่ ว่า บรรณาธิการของเราเนี่ยให้ให้ความเป็นอิสระกับนักข่าวหรือไม่ หรือว่า บังคับ ตีกรอบ ให้ไปทางซ้ายทางขวา มันมันก็ไม่สร้างความเจริญให้กับ
คำว่า ท้องถิ่น สื่อมันจะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มันจะมีมีส่วนกลาง มีเพียงแค่ว่าคอนเทนต์เนื้อมันจะต่างกัน ถ้าเผื่อเราย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นต้นฉบับที่สื่อสิ่งพิมพ์ในส่วนกลางไม่เคยทำมาก่อน นั่นคือทำ free copy ของ magazine
ควักเงินซื้อหนังสือพิมพ์ต่างๆวันนี้เขา
แล้วก็หาโฆษณา
ใช้ระบบอินเทอร์เน็ต เขามีสื่ออื่นมาแย่งชิงการตลาดไปนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของสื่อท้องถิ่นเองผมจะเน้นในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์นะครับซึ่งวันนี้ สื่อสิ่งพิมพ์ในจังหวัดอุบลนั้นถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะครับในต่างจังหวัดนั้นก้าวตัวไม่น้อยหน้ากว่าจังหวัด
รายการในวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ ช่วงหน้าเป็นช่วงธรรมาภิบาลนะครับคุณโชคชัยศิลาลักษณ์จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นคงได้ดูกันนะฮะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูรายการร่วมทุกข์ร่วมสุขย้อนหลังได้ทางเบอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท สร้างสุข ดอท เน็ต นะฮะวันนี้คงหมดเวลาไปแล้วอย่าลืมครับเอาความจริงมาแชร์กันเอาความฝันมาร่วมแบ่งกับรายการร่วมทุกข์ร่วมสุขวันนี้สวัสดีครับ